ทิ้งท้ายกับเพลงของบอยสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับสนุกสนุกสักนิดหนึ่งครับผม โย่ จริงว่าจะให้น้องๆขึ้นมาเป็นเต้นนะ รักอยู่ในใจ ไม่เคยจะหวั่นไหว ต่อให้โลกนี้สลายไปก่อนฉันยังอยู่ตรงนี้ จะกี่หมื่นปี แม้ว่าอาทิตย์จะลับและดับไป เธอไม่เคยเปลี่ยน มันเนิ่นนานนะคน ดี ขอ ให้เวลาทุกๆนาที ที่เดินอย่างนี้ มีแค่สองเรารักเธอซะจนดวงอาทิตย์มองมาบนโลกที่ยังอยู่คู่กับจันทราให้มันสะเทือนไปถึงดวงดาราว่าเรารักกันรักกันเกิดมาทั้งทีมันคงจะมีชีวิตเดียวอยู่บนจักรวาลเราคงจะตัวนิดเดียวจะไปทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว ก็แค่ได้รักเธอ ก็ยิ่งใหญ่ บนจักรวาลแห่งรัก รักอยู่ในใจ ไม่เคยจะหวั่นไหว ต่อให้โลกนี้สลายไปก่อนฉันยังอยู่ตรงนี้ จะกี่หมื่นปี แม้ว่าอาทิตย์จะลับและดับไป เข้ามาลึกๆถึงข้างใน เข้ามายืนใกล้ๆ ไม่อยู่ในอ้อมกอดจดจำค่ำคืนนี้ที่สำคัญเป็นของกันและกัน โอ้โอ้ ปล่อยให้หัวใจเธอล่องลอยในอวกาศฉันคนนี้แหละจะเป็นเหมือนบอดี้การ์ดไม่สิ่งใดที่จะทำร้ายเธอได้ขอให้เธอมั่นใจก็แค่เธอมั่นใจแสงของดวงดาวนั้นจะคอยนำทางให้เราเดินก้าวไปไม่มีอะไรมาขัดขวางให้เรามองเห็นหนทางสว่าง บนจักรวาลแห่งรักก็แค่ได้รักเธอ ก็ยิ่งใหญ่ บนจักรวาลแห่งรัก รักอยู่ในใจ ไม่เคยจะหวั่นไหว ต่อให้โลกนี้สลายไปก่อนฉันยังอยู่ตรงนี้ จะกี่หมื่นปี แม้ว่าอาทิตย์จะลับและดับไปรักยังอยู่ในใจ ไม่เคยจะหวั่นไหว ต่อให้โลกนี้สลายไปก่อนฉันยังอยู่ตรงนี้ จะกี่หมื่นปี แม้ว่าอาทิตย์จะลับและดับไป ก็แค่ได้รักเธอ ได้ได้ ขอบคุณครับ ครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละฮะ
ตอนจบย่างไก่ก็เลย
เป็นไงบ้างคะกับพี่บอย
นะฮะ
ครับผมครับผม
AF2
เดี๋ยวใครอยากถ่ายรูปขึ้นมาเลย20
ครับ
บาทถูกไหมวะ รอเล่น
10 บาทแล้วพอ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พี่บอยฝากผลงานหน่อยช่วงนี้มีอะไรให้น้องๆได้ติดตามบ้างครับ
ครับ ช่วงนี้นะฮะก็ มีที่ประจำอยู่ก็น่าจะเป็นรายการตลกหกฉากครับ ช่อง 5นะครับเวลา 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องจงกลกิ่งเทียนอยู่นะครับก็แต่ยังไม่ทราบคิว on air เมื่อไหร่นะฮะก็น่าจะปิดกล้องภายในเดือนนี้ครับแล้วก็ น่าจะเป็นวันที่ 23 ธันวาคมนี้ครับกับหนังเรื่องแรกของบอยครับเรื่อง
ครับ
October Sonata ครับ
นะ
ความรักกับการรอคอยต้องไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ
ได้เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้พี่บอยไปพักดีกว่านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมนะใครเนี่ยที่อยากนะติดตามผลงานนะแน่นเอียดเลยฟังแล้วเมื่อกี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ